สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มข้อมูลลง database โดยมีการป้องกัน S Q L Injection นะครับ หรือว่าการป้องกันคำที่ไม่สุภาพ นั่นเองนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค ส่วนเนื้อหาจะมีประมาณนี้นะฮะ มันจะมีการใช้ตัว body นี่นะฮะ อธิบายว่า ตัว host ไอ ดี ตัวค่ามันจะมีการค่ารับ ไอ ดี และชื่อนะฮะ แล้วก็การเพิ่มและแก้ไขข้อมูลต่างๆในตารางหัวข้อที่เราที่จะ insert เข้าไปนะฮะ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการรับค่าจากตัว Python ตัวนี้นะฮะ ใน status ต่างๆ และตัวนี้จะเป็น local host ของเรานะฮะ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่ของไฟล์หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่ะ location ของของเว็บเบราว์เซอร์ของเราครับ นี่ครับ โดยการพิมพ์เข้าไปตรงนี้ในเบราว์เซอร์ต่างๆ หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลยนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ฮะนี่ localhost นะฮะ ส่วนตัวที่แบบเป็นตัวจัดการคำหรือว่าตัว database injection นะฮะ เนี่ยหรือว่าการป้องกัน S Q L injection นะฮะคือตัวนี้นะฮะ เป็นตัวตัวนี้ ครับผม มันจะรับค่าต่างๆจากในหน้านี้นะครับผม เพราะว่า ตัวนี้มันจะยิงไปที่ตัวนี้นะฮะ execute เป็นขั้นต่างๆนะครับและ status ต่างในตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ โอเค อ่า เรามาลองดูนะครับว่าเวลา insert และแก้ไขข้อมูลนะฮะ ตอนนี้เรา insert เข้ามาแล้วนะฮะ เป็นตัว tt เอา insert มาก็ได้ครับ เป็น u u u ไม่ใช่ อ่า เป็น u u u เพิ่มนะฮะ เป็น O เพิ่มเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพิ่มเข้าไปครับ โอเค และทีนี้เราจะอยากแก้ไขเฮ้ยชื่อไม่ไม่สวยว่ะ อ่ะ เราไปที่ ไอ ดี เท่าไหร่ อันนี้ที่ตั้งแต่เอ่อเลขสิบอ่ะ ไอ ดี สิบเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรปะมะขามอ่ะมะขามมะขาม มะขาม แก้ไขไปแล้ว มะขาม ไม่รู้ว่าผมเขียนถูกหรือเปล่าต้องขออภัยนะครับ จะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็น เอ่อบายล็อกซอไปเลยนี่ชื่อมันจะมีคอมมาหน่อยนะฮะผม โอเค ส่วนการ insert และแก้ไขข้อมูลโดยมี การป้องกัน เอส คิว แอล Injection ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าติดข้องอะไรก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เขียนขึ้นมา และอธิบาย อย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและย่นเวลานะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ